เดินเบาๆนะระวังมันหล่นใส่ โอเคเลย เดี๋ยวป้าทำอะไรเสร็จค่อยรื้อเนาะ
เออเดี๋ยวแต่ดูอันเอาเปิดแล้ว เปิดเนี่ยที่แกนของ
อืม อันนี้
นี่รถ เดี๋ยวนะ
ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
มันขึ้นได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
พ่อบอกขอแซงให้เพื่อนนะแม่
ป้าไหวเนี่ยห้าลบ
ฟังเลย โอ้เฮงดีเฮ้ย
เอาลงเลยเอาลง
ตอนนี้ได้ ได้
เอา
ไม่ได้
เอาหมุนเกี้ยวเกี้ยว หรือว่าจะเลื่อนก็ได้เดี๋ยว
ไม่ไม่ถึงไม่เพื่อน
โยนกับป่าโยนเลย
โยน
อันนี้เสียงเสียงอุด ว่าน้ำหนักเยอะเห็นเออแต่เอี้ยก็ว่าไป อันนี้เอี้ยคือยอนอันนี้ได้
ใช่เอามาก่อน เอามันหน่อย
ยื้อแปลงเอาอีก อืมมอนอีเนาะอุ้ย
ตามไป
มีพลังงานอย่างโห รู้สึกอันมือชาซื่อซื่อซื่อ
ก็มาปั่นรถอีกไหม
ป้าป้าป้ามันต้องเก่งว่าจะตามไปเดี๋ยวเขามัดคอร์ดได้
ใจ
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนกันแล้วเขาค่อยคอร์ดขึ้น เดี๋ยวอันอีอี มานั่งแปลงให้ไหน
เดี๋ยวก็คอนกับเนาะ
เออ เขายืนแปลงอีเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาค่อยคอร์ด
เดี๋ยวก่อนเอาหลอกกันเนาะ
เออ เออ
เอาบันได
เอาย้อนลงมาก่อนเออเดี๋ยวค่อยมัดคอร์ดเอาเอออย่างเงี้ยเอาระวังให้กัน
บอกป้าตก
ไอ้ไอ้นี่ลง
ลงแล้วครับลงแล้ว
ลงแล้ว มาดูเหรอ
อ่า
ทิชชู่ที่มาบอกให้มาเอามาก็ยัง
เอามา
เออเอามาละ
อยู่ด้านล่าง
เออไปหยิบไปกันขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกันไกล กันไกลก็มีคัตเตอร์มีอยู่
นี่เอามาแป้นนี่ มาตัวอีก นี่
สิบสอง แพงกว่า
แป้นนี่เดี๋ยวเขาติดเอาไว้หลัง เป็นอีดีๆก่อนนะ
นี่เสื้อหมูใจอะไรของพวก
ป้าป้าป้า
อ๋อนั่นโยนว่าง
โอ้ไปโยนป้าป้าบ้านมา โอ้
ทำไมหรอ
โห
นึกว่าเสื้อไม่โยน
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ไม่อยากโยนเสื้อป้า
เดี๋ยวมีเหลียงมีเหลียงแน่เรื่อง
หนูขอกระดาษทิชชู่หน่อย
เฮ้ วันนี้จะใส่ไว้ โอ้เชื่อน้องเอ็งน้องเอ็งเหรอนี่นะ
ไม่รู้สวย
ป้าเสียบายให้ตัวเหรอ
ยัง น่าเลย ตรงหูกันมัน
มาอัดคลิป
อุดไม่ว่าเส้นนี้โยนขวาง
ไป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 
ซับเลย
ไป
รู้สึกจะร้องห้อง
จะล้ม
เดี๋ยวต้องฟังเดี๋ยวอยู่ห้อง
พ่อ พัดห้องน้ำสอง บนล่าง บนล่างกันพัดอะ
แม่เนาะ โอ้อีแอนพัดลมหนึ่งจุดสองจุด เมื่อคืนเปิดเปิดอันนี้นอน
อันนี้เปิดได้กันนี่
นั่นเปิด
อ่า
เสีย
เสีย เสียครับ
หน้าต่างมันต้องซ่อมเสียป่ะแปลงไฟแต่อันเนาะ
อันนั้นเดี๋ยว ใช่อันนั้นเดี๋ยวเขาออกสาย
แปลงไฟเสร็จแล้วก็เขา
สายสายที่สายที่ก็ตัดออกเลย
ฮะมันต้องขึ้นไปแขวนผ้า
ผมมาต้อง แต่แค่นั้นแค่นี้แล้วมาดี
มันจะให้ไปนอนถึงแค่นี้ไปตึงได้แขวนกันจริง เขาเพิ่งผ้าชุดพุทธบริกรหัว
เขามานอนกี่คืนครับ
คืนเดียว แล้วก็เดินทาง
ฮะวันเขามานอนวันพรุ่งนี้เหรอครับ
ป้าต้องแปลงได้เราไปแปลงจุดอื่นเขาบอก แต่หมอโหจะยังได้มันเนาะ
มีป่าเกิดมา เจือป่าดีกว่า
สายไหลครับ
ไม่ใช่มันมันจะไว
อืม
ช่วยกันจะไว
อืม อ่ะสายนี้ อะไรจะทำได้ไหน วันเนอร์
ถอนไหมถอนไหม
สายเท้า ลูกสายเท้ามันมันไม่ใช่
เฮ้ยแล้วสวิตช์อันไหน
นี่ไงมาครับอันนี้ไง เนี่ยครับอันเนี้ยเหรอ
เหรออ๋อ โอ้ต่อแปลกๆว่ะเดิน ดำๆอ๋อกล้องอันนี้แล้วก็งองแงงงองแงง ต้องใช้บัลลาดด้วยเหรอขนาดเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องใช้ เออบัลลาดได้ไปต่อที่ไหนบัลลาดข้างมันได้ อ๋อดึงสายแล้วก็เล็กก็เล็กก็เล็กเข้าให้
อีเลียว อีเลียวถามว่าอย่างใส่ชุดไม่ยิงน่ะ
หันก่อนก็ง่าย ชุดใหม่จ้ะ เดี๋ยวเสื้อมาครับใส่เสื้อมาก่อนครับเลยใส่เดียวกัน
ไปกว้างไปกว้าง
มันมีแบบนี้เป็นสีเขียว
มันหัวมันดีมาก
ตบอีนอ
ฉีกโยนเข้าให้ก่อนจะเด่นต้องมากวาดเยอะ ไปหอพี่ทิ้ง
เรื่องนี้ก็มี
เอาหลอดไฟเนาะเอาหลอดไฟมาหลอด
หลอดเดียวใช่ไหม
เออเอามาแกะที่นี่ แล้วก็ลองเทสเลย
หลอกจริงๆ
เอาหยิบได้เลย
ผมก็ยิบพอเรายิบหลอดได้ ยิบหลอดเรียบร้อยแล้ว
ไม่ แล้วต้องเก็บกล่องมันขาย
มันเข้าหัวไว้
จงไปเดี๋ยวไปขาย
เออเนี่ยถ้าถ้าถ้าขึ้นมาเนี่ย
บอกน้องก็ได้น้องจะขึ้นให้
เอาไปแล้ว เอาไปดูให้นะเดี๋ยวข้างหน้า เอาไปแล้วไปรอดไปรอดเลย
ว้าติดแล้ว
เออ
ไหน ว้าว
เกเกหรอ เออเอาละแกงรอละ
โอเคครับ
อันนี้นั่น เอาหลอดนี่หลอดเดียวเนาะหลอดนั่นไม่ต้องเนาะ
เจ้า
ว่าเอานั่นเปลี่ยน
แบบได้แจ้ง
มันเอาตรงกลางนี่กับตึงแต่ไปเถอะเพราะมันนี่เปิดปัจจัยต้องการไปนะ
เดี๋ยวจะขึ้นไป
ไม่ต้อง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 
นี่นี่ยังคือน้องน้ำหนักน้อยไป
ต้องเอานี่ใช่นี่เอาหลอดออกก่อน
ได้ได้เอาออกเตี่ยเพราะว่าป้า
เดี๋ยวปันให้มันจะปาด
บัจใจบัจใจปั้นปาดคือนอกจากคอดเลยคอดเลย ปะเก็บก่อนเดี๋ยวมันจะยัง
ไปไปไปเอาเดี๋ยวเอาใส่
บัจต้องเอาออกบัจต้องเอาออกใช่
จ้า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 เอากระหม่อมเอากระหม่อม เอากำเถอะเปิ้ลไม่ได้ทอด อ๋ออะไรอะไรนะหนักขึ้นแต่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวคนมาบ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาปันบนนั่นน่ะมาโยนหัวโยนหัวแก่ลงมาลงมาลงมาขอลองด้วย
ปันมันก็ต้องนี่ไงแต่นี่แต่นี่สามารถดึงออกมาซ่อมได้
เออมา เออ มานี่มานี่
น้องจะน้องขึ้นบอก
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นคนนี้ก็ใจมาขึ้นมันกี่เหมือนกันมาเนี่ยลงมาลงมาไปเกิด
มีแขวน มันหูจุแขวน
ถ้าไม่ใช่ถ้าอันนี้เขาเขาเขาใหญ่ใจก็ ใจหลอดเป็นหลอด แอล อี ดี อ่ะ
เอาจุดนี้จุดเดียวพอ
จุดเดียวเนาะแจ้งเนาะ
เจ้าอันนี้เป็นห้องนอนเห็นไหม ถือป้าจะยืนเลย
เออยืนเลย
จับเลยน้องถือรถ จะส่งให้ป้าลอย ก่อยเนอะ
ต้องต้อง
เออฝาดง่ายคุ้มง่ายน้องสมัยไปเอาเดินไปเอาหมวกมา มาตัวเนี่ยตกใส่หัวมาบ้าง เนี่ยหมวกห้อยน้องห้อยข้างฝาเลยหน้าน้องเลยที่กระเป๋า
เดี๋ยวไม่พอเนาะ
เออ ดึงเลย
แม่เดี๋ยวไม่พอเนาะ
โอเคค่ะสูงอยู่หันมา
ตลอดนะ
เรารอที่ป้า
โชคดีนะรอเป็นพลาสติก
เป็น แอล อี ดี ครับประหยัดไฟด้วย
ไม่
อาจจะห้าสิบห้าเหลือ
ตรงตรงกลมๆขาวๆนั่นน่ะ
ห้าสิบห้าน้องต่อสี่สิบอะเขาว่าขอกำไรเพิ่มเติมเขาแล้วสี่สิบห้าลดให้สิบบาท
มา
ต่อหลอดจริงๆอันนั้นเซาห้าเนาะ แต่ว่าขาดแหน่นั่นน่ะ
ไอ หัว ใสๆนั่น
แต่นั่นเลยค่ะ
เป็นพลาสติกหรืออะไรครับ
ไปลง ใส่ใส่เป็นพลาสติกครับ
และไอ
มันจริงๆมันมีวัสดุเขาเรียกว่าอ่ามันไม่ใช่พลาสติกทีเดียวมันเป็นพลาสติกที่กระจายแสงอ่ะ
นี่
อ๋อ
เออ
อัน
ทำไมเขาต้องใส่มันจะ
แต่
ไม่ใช่
กระจายแสง
ถ้ามันแต่ถ้ามันเป็นพลาสติกก็ตกมันก็ไม่แตกใช่ไหม
อันนี่นี่ อันนี้ห้ามห้ามต้องเอาเนาะหลอดเดียวพอเนาะ
อันนี้มั่นใจ
หลอดเดียวพอแจ้งเนาะ
เออไม่แตกไม่แตก
มันมันว่าแจ้งเนาะ
แจ้ง
เออแจ้งหลอดเดียวพอ
ลองลองเปิดเอาเลยค่ะ
พอดี
ไม่คืนอ่ะไม่คืนก็
ยืมใจ
อุ้ยหน้าตรงนั้นมีรูอ่ะ
วันคืน
ใจใจใจพี่กันตอบเลยข้างหน้าขึ้นเลย
อ๋อป้าที่เขาปิดเพราะอย่างมันมีหูข้างหลังป้า
ถ้าหนูมีแบบนี้หนูหนู
เอออันนี้แก้มได้ นี่มีหู อืม
เออมีหัวผมไม่ต้องออก
อืมแล้วก็อันเขาเดินที่ไหน ที่เขามาปิดเพราะมันมีหูนี่เอง